คุณผู้ชมเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะว่าทำไมประเทศบางประเทศถึงไม่ต้องการทหาร ปะโล มาต่อกันเลยกับภาคที่สองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูภาคแรกกดปุ่มตัว ไอ ตรงนี้เลยเพื่อไปดูว่าประเทศไหนไม่ต้องการทหารเป็นของตัวเอง ซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยก็มีเหตุผลแตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางประเทศก็บอกว่าเกิดการรัฐประหารมากเกินไป หรือไม่ก็เปลืองงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งวันนี้รายการ SPY Channel จะพาไปดูเกี่ยวกับ สิบ ประเทศที่ไม่เอาทหาร ไม่มีทหาร เพราะสิ่งสิ่งนี้ภาคสอง จะมีประเทศไหนบ้างที่ไม่ต้องการทหารไปดูกันเลย สิบ หมู่เกาะโซโลมอน ประเทศนี้ไม่มีกองกำลังทหารนับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งทางชาติพันธุ์อย่างรุนแรง โดยในตอนแรกเนี่ยหมู่เกาะโซโลมอนก็มีกองกำลังทหารเป็นของตัวเอง แต่หลังจากเกิดความขัดแย้งทางชาติพันธุ์จนทำให้ประเทศออสเตรเลียและประเทศนิวซีแลนด์ตัดสินใจเข้าแทรกแซงทำให้นับจากนั้นหมู่เกาะโซโลมอนก็ไม่มีกองกำลังทหารเป็นของตัวเองอีกเลย แต่อย่างไรก็ดีประเทศนี้ก็ยังคงมีหน่วยงานตำรวจที่มีกองพลเป็นจำนวนมาก เก้า ประเทศตูวาลู เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ไม่มีกองกำลังทหารตั้งแต่เริ่มจัดตั้งประเทศเป็นของตัวเอง แน่นอนว่าเมื่อไม่มีทหารแล้ว แต่ก็ได้มีตำรวจคอยดูแลความสงบความเรียบร้อยของประเทศนี้อยู่ฮะนะ แปด ประเทศซามัว ไม่เคยมีทหารมาตั้งแต่จัดตั้งประเทศแล้วแหละ แต่อย่างไรก็ตามก็มีตำรวจคอยดูแลความสงบความเรียบร้อยภายในประเทศ และได้รับการป้องกันทางทหารจากประเทศนิวซีแลนด์ ตามสัญญาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกสอง นั่นเอง เจ็ด ประเทศเซนต์ลูเซียส เช่นเดียวกันกับประเทศอื่นๆ ในคาบสมุทรแคริบเบียนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีกองกำลังทหารเป็นของตัวเอง เพราะว่าประเทศแถบนี้ถูกปกป้องตามข้อตกลงระดับนานาชาติที่มีชื่อว่า Regional Security System และมีเพียงหน่วยงานตำรวจเป็นของตัวเองที่มีชื่อว่า Royal Saint Lucia Police Force ที่คอยดูแลความสงบภายในประเทศนั่นเอง หก ประเทศเซนต์วินเซนต์แอนด์เกรนาดินส์ เป็นอีกหนึ่งประเทศในคาบสมุทรแคริบเบียนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีกองกำลังทหารเป็นของตัวเอง ได้รับการปกป้องตามข้อตกลง Regional Security System นั่นเอง ห้า ประเทศปานามา ประเทศนี้คนไทยน่าจะรู้จักกันดีจากเพลงเพลงนี้
Ce Panama, a, a, mai zboară în Panama, a, a.
ประเทศปานามาไม่มีกองกำลังทหารเป็นของตัวเองมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่มีกองกำลังที่ชื่อ Panamanian Public Force ที่ทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ และรับมือกับปัญหาเขตแดนนั่นเอง สี่ ประเทศปาเรา ประเทศนี้ไม่มีทหารนับตั้งแต่การจัดตั้งประเทศนี้ขึ้นมาโดยมีเพียงกองกำลังรูปแบบเดียวที่ได้รับอนุญาตจัดตั้งขึ้นในประเทศนั่นก็คือตำรวจ โดยมีเจ้าหน้าที่ สามสิบ นายที่ทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ และยังมีสหรัฐอเมริกาอีกเช่นเคยที่ให้ความช่วยเหลือด้านการป้องกันประเทศ ภายใต้สัญญาความสัมพันธ์เสรีกับอเมริกานะ สาม ประเทศนารุ เป็นประเทศที่ไม่มีทหารเป็นของตัวเอง โดยมีประเทศออสเตรเลียดูแลเรื่องการป้องกันประเทศ แต่อย่างไรก็ดี นาอูรูยังมีหน่วยงานตำรวจที่คอยดูแลความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ โดยประเทศนาอูรูถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุด อีกหนึ่งประเทศของโลก เมื่อพิจารณาจากขนาดพื้นที่และจำนวนประชากรนะนะ สอง ประเทศโมนาโก ประเทศนี้ไม่มีทหารมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ด้วยเหตุผลที่เลือกที่จะตัดงบสนับสนุนกองกำลังทหาร แต่เรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือ ยังมีสองหน่วยทหารขนาดเล็ก โดยหน่วยทหารหนึ่งจะจะทำหน้าที่ปกป้องเจ้าชาย และอีกหน่วยทหารหนึ่งทำหน้าที่ปกป้องพลเรือน โดยมีประเทศฝรั่งเศสให้ความช่วยเหลือในการป้องกันประเทศนั่นเอง หนึ่ง ประเทศไมโครนีเซีย เป็นประเทศที่ไม่มีทหารแม้แต่นายเดียว แล้วประเทศนี้ปกป้องตัวเองได้อย่างไรในยามคับขัน แน่นอนว่ามันเดาไม่ยากเลย เพราะว่าสหรัฐอเมริกาทำหน้าที่ปกป้องประเทศนี้อีกหนึ่งประเทศ และอีกหลายๆประเทศ สหรัฐอเมริกาพี่บิ๊กเบิ้มเนี่ยเรียกได้ว่าปกป้องหลายๆประเทศอยู่เหมือนกันนะ และอันดับที่ศูนย์แถมสักหน่อย ประเทศวาอูนาตุ แม่แค่ชื่อก็แปลกแล้วถูกไหม โดยประเทศนี้ไม่มีกองกำลังทหาร แต่มีกองกำลังที่มีชื่อว่า Vanuatu Mobile Force ที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ และติดอาวุธในลักษณะคล้ายทหาร แต่ไม่ใช่ทหาร แต่ก็คล้ายๆทหาร มันก็คือทหาร แต่ไม่ใช่ทหาร งงไหม เป็นยังไงบ้างล่ะกับรายชื่อประเทศที่แอดได้กล่าวมา หลายๆคนก็คือไม่ค่อยจะรู้จักประเทศเหล่านี้ เรียกได้ว่าประเทศดังกล่าวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศเกาะ ประเทศขนาดเล็ก และเป็นประเทศที่มีมหาอำนาจคอยปกป้องดูแลอยู่ จึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีทหารเป็นของตัวเองนั่นเองนะ และก่อนจากกันไปอยากให้แอดทำคลิปไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะ อย่าลืมดันกันด้วยล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ